ทักทายสบายดีทุกคน อันนี้แม่นวิวของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ซึ่งว่าข้าพเจ้ายืนถ่ายอยู่ฝั่งของสะหวันนะเขตเนาะ และก็สาดกล้องไปทางเบื้องมุกดาหารของประเทศไทย และนี่ก็แม่นวิวของหนองเต่าเนาะ ซึ่งอยู่บ้านโพนสิม หนองเต่านี่ก็จะเป็นหนองใหญ่ๆ มีน้ำใสๆ บรรยากาศดีเนาะ เหมาะสำหรับการไปปิกนิก ไปตั้งแคมป์เนาะ และนั่นก็พลาดบ่ได้เลยในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ว่าพวกเราจะต้องไปตั้งแคมป์แล้วก็ไปปิกนิกเนาะ ปิ้งปูปิ้งปลา กินเหล้ากินเบียร์ซุมแซว ในวันพักผ่อนกับบรรยากาศแบบนี้อย่าลืมเด้อ มาเยี่ยมชมกันได้เด้อ